โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใคร เมื่อดูอดีต และโปรดอย่าถาม ว่า อดีต ของฉันเป็นใคร รู้ไว้อย่างดี
ทำไม ทำไมล่ะ
นี้
เดี๋ยวนี้รักริวคนเดียวรักริวคนเดียวรักริวตลอดไป
รักเธอแต่ รักมา กแค่ไหน
ตลอดไป
เป็นอะไร
รักริวมากมาย จริงๆนะจ๊ะ อย่าปิดบังความรู้สึกสิเบน
เธอละจ๊ะ รักฉันบ้างไหมเธอ
ถามเองสิคะ โอ้เนาะ
ได้เดี๋ยวเล่นบ้างนะไม่ยั้งไม่ยั้งบอกเลย
เล่นอะไร ไม่มีให้เล่นแล้วครับ
ได้เลย เล่นไม่ยั้งแน่
ผมไม่มีให้เล่นแล้วครับ
รอดู
ทำไม
รอดูได้
ดูดูอะไร
รอไป
รออะไร รออะไรครับ
อย่ากลัวอย่ากลัว
ไม่กลัวครับ ไม่เคยกลัวครับผมเล่นมาเลยครับชอบ